ห้องน้ำที่ไม่สะอาดส่งผลต่อความรู้สึกและสุขภาพของเรา การใช้ห้องน้ำที่ไม่ถูกสุขลักษณะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ การดูแลห้องน้ำให้สะอาดและเป็นระเบียบเริ่มจากการทำความสะอาดอย่างทั่วถึง ห้องน้ำที่สะอาดทำให้เรารู้สึกมีความสุขและสบายใจในการใช้งาน การใช้ห้องน้ำที่สะอาดและสะดวกทำให้เรารู้สึกสดชื่นและพร้อมเริ่มวันใหม่อย่างมั่นใจ การดูแลห้องน้ำให้สะอาดเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่องเพื่อความสุขของทุกคน
ห้องน้ำดีใช้แล้วมีความสุข เริ่มต้นจากการดูแลรักษาความสะอาด และสร้างบรรยากาศที่ดีในทุกวัน เย้